แล้วอยู่ที่คนชอบนะแล้วว่ามันก็จะมีความเปรี้ยวอมหวานนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย มันก็จะอร่อยแตกต่างนะทุกคน เก็บลูกที่มัน นี่ลูกที่มันใหญ่ๆก่อน มองแล้วดูเหมือนไม่ค่อยเยอะนะแต่จริงๆเขาเยอะนะคะ จริงๆเขาเยอะ เยอะมากเลยทุกคน นี่มีแต่ลูกใหญ่ๆโอ้ ลูกใหญ่เต็มเลยทุกคนเดี๋ยวหันหน้ามากินกันเนาะอันนี้จะเป็นสายพันธุ์โยสึโฮชิมาค่ะทุกคนอันนี้จะเป็นโยสึโฮชิ เจ๊ ทางนี้ ทางนี้ น้องหญิง มาลองดูสายพันธุ์นี้ทุกคนเดี๋ยวรัดให้ดู นี่ สายพันธุ์นี้จะ อันนี้จะเป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์ ที่เรายังไม่เคยทาน นี่ อันนี้ไม่รู้เจ๊จะชอบไหม เดินลึกๆ ต้องเดินลึกๆ ต้องจิ้มนม ลูกเล็กจะอร่อยอันนี้จะเป็นยศสึโฮชิ
เอาลูกเล็กนะแม่อันเนี้ย ใช่ไหมคะ
ไม่ ไม่ลูกเล็กก็ได้นะเนี่ยอย่างเงี้ยน้องหญิง
อ๋อโอ้ใหญ่อยู่
มีไหมทางนู้นอะ
มีดันจ้ะ
ใหญ่มากเนี่ยตรงเนี้ย ลองชิมลูกเล็กก่อนก็ได้ค่ะ แต่โยสึโฮชิก็คืออร่อยนะ
อร่อยไหมจ๊ะน้อย
ลูก
แม่เป็นไง
ไม่ ต้องแดงๆ ถึงไอ้นี้อะอร่อย เอาทุกคนรัดลืมมารัดใช้กล้องถือกล้องอยู่ ใหญ่เกินก็ไม่อร่อยนะ เดี๋ยวเราดูก่อนนะ โอเค เดี๋ยวเราดูว่าเขา กั้นถึงไหนโอ้เขาไม่ได้กั้นเนี่ย เห็นไหม มันมีลูกหวานและไม่หวาน จริงๆอ่ะมันมีลูกหวานและไม่หวานทุกคนจริง อันนี้คือ โยสึโฮชิ นะคะ มันจะมีลูกเล็กลูกใหญ่ นี่ทุกคน อันนี้จะเป็นอมริง นะ เราเจอแล้วสับประหลาด สับประหลาดนี่มันหวานจริงๆทุกคน เนี่ยสายพันธุ์มันจะตูดแหลมๆว่าแล้วมันจะคล้ายๆไอ้ สายพันธุ์นั้นนะ อันไหนอร่อยกว่ากัน กินเรื่อยๆนะอุ้ย ไม่รู้ว่าเขากั้นเดินเฉยเลยอ่ะ ไม่รู้ว่าเขากั้นนะทุกคน มันไม่กั้นข้างหลังมันกั้นฝั่งนี้ เนี่ยคนก็มาเต็มน่ะ นี่ไง เดินไม่ได้นะเขากั้น น้องหญิง หลังจากทางนี้ไปเขากั้นแล้วนะเราเดินได้ล็อกนี้ถึงนี่ ฝั่งนี้เขากั้นแล้ว โอเค เรากินลูกเล็กมันจะอร่อยมากค่ะ ไม่ว่าสายพันธุ์อะไรก็แล้วแต่ จริง ลูกเล็กอ่ะมันจะหวาน เนี่ยอย่างเงี้ย อย่างนี้ก็ลูกใหญ่นะอย่าพูดถึงว่า มันจะมีความเล็ก ข้างในอะค่ะมันจะแดงมาก อันนี้จะเป็นเบนนี่อันนั้นเบนนี่ฮอปเป้ เราชอบลูกแบบนี้ไง อร่อยไหมฝั่งนู้นอ่ะ ทุกคน ยังไงไอ้ลูกปีศาจของรัฐอะอร่อยสุดจริงๆ ไอ้ลูกปีศาจอะอร่อยสุด มันไม่เต็ม แต่มันอร่อยมาก เราหาปีศาจก่อนนี่ หาปีศาจกินทุกคน อร่อยมากทุกคน เรารู้แล้ว มันจะต้องคุ้ม โอ้ทุกคนนี่ลูกใหญ่ เขาไม่เด็ดเนี่ย มันแยะ มันจะอร่อยสุดนะแล้ว อืม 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 ก็หาลูกที่มัน ลูกปีศาจอะค่ะ <laughs> คือมันจะประมาณว่ามันจะไม่ค่อยเหมือนใคร แต่มันจะหวานมากทุกคน อันเนี้ย เนี่ยไม่ค่อยเหมือนใคร แต่มันจะหวานมากนะคะ อันนี้อยู่ในสายพันธุ์ไอ้อะไรนะ อะไรนะ เขาเรียกอะไรนะ อะไรนะ โยซึโฮชิ ใช่ โยซึโฮชิ สงสัยพาออกแล้ว ออกแล้ว นี่ทุกคน อันนี้จะอร่อยมากนะคะ เราก็ลองมากินดู ทุกคน <coughs> โอ้ย <coughs> ตอนนี้ลมแรงนะคะ นะ โอเคทุกคน เดี๋ยวเราจะไปไลฟ์สดกันนะคะ ยังไงก็ bye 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 กันก่อนนะ ดูเต็มมือเลย bye bye ล้างมือก่อนค่ะทุกคน ไปเจอกันในไลฟ์สดนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะไลฟ์สดนะ คลิปก็จะลงเรื่อยๆนะคะ ประมาณ 8 คลิปอะ